โยสวัสดีครับผม Fiw Ger Channel นะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับฟิวนะครับ วันนี้นะครับผมว่านะครับจะมาดูกลไกนะครับการทำงานของลิฟต์นะครับผมว่าลิฟต์นะครับเขาสามารถนะครับใช้งานได้อย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนเพื่อนคนไหนนะครับยังไม่รู้นะครับผมก็ดูคลิปนี้นะครับผม ก็การทำงานของลิฟต์นะครับผมก็ มีอุปกรณ์นะครับช่วยอยู่ไม่กี่ตัวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างนะครับฐานนะครับเอาไว้วาง ลิฟต์นะครับผม ก็ลิฟต์นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นแค่ห้องเล็กๆพอนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะครับจะเอาไปต่อยอดนะครับก็สามารถสร้างให้เป็นห้องใหญ่ๆได้นะครับผมอันนี้แค่เป็นเวอร์ชันแรกนะครับผมค้นคิดนะครับผม ก็น่าจะมีเวอร์ชันอื่นๆอีกครับว่าวิธีการใช้งานลิฟต์นะครับมัน ซับซ้อนนะครับมันไม่เหมือนลิฟต์ธรรมดานะครับที่ว่า เราสามารถกดเลือกชั้นได้นะครับมันเหมือนลิฟต์ที่แบบ ดันขึ้นไปให้สุดซะมากกว่าครับแล้วก็ลงสุดแค่นั้นนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับจะเป็นรีโมทกดลิฟต์นะครับเมื่อกี้ครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปหาอุปกรณ์นะครับหา อุปกรณ์ craft รีโมทกดลิฟต์นะต้องใช้ก้นหอยนะครับผม โอ้ต้องใช้ก้นหอย5อันนะครับ ผมมีอยู่แค่2อันเองครับเพื่อนๆนี่อีกอันหนึ่งครับ เอามาเลยโอเค เอามาแล้วเราจะไปที่หน้างานกัน เพราะว่าการสร้างลิฟต์มันก็ไม่ยากแล้วครับเพื่อนๆแต่ต้องหาอุปกรณ์ครบก่อนนะครับผม อันนี้โอ้ขาดอีกนะครับมีแค่2อันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมนะครับต้องไปหานะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างนะครับตัวลิฟต์ก่อนนะครับผมอันนี้นะครับเป็นลิฟต์นะครับ ไปโอเคสร้างไปเลยใส่น้ำ นะครับมันวางได้เฉพาะบนน้ำนะครับเพื่อนๆผมคิดไว้แล้วแหละครับผมเลยเว้นช่องตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวผมจะเจาะรูตรงกลางนะครับแล้วก็ เอาตัวลิฟต์นะครับวางไว้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเจาะไปเลย แล้วก็คราฟลิฟต์นะครับเอาวางไว้นะครับหันหน้าให้ดีๆนะครับปึ้มเรียบร้อยนะครับ มันก็ดูดีนะครับผมว่าการออกแบบนะครับก็ดูดีครับลิฟต์นะครับเพื่อนๆโอเคเราได้ลิฟต์มาแล้วนะครับผม ผมว่าจะสร้างเป็น กำแพงนะครับปิด ลิฟต์นะครับผมเพื่อให้เหมือนลิฟต์จริงๆนะครับเพื่อนๆไปสร้างกันเลย โอเคสร้างบริเวณนี้ผมว่าก่อให้มันเร็วๆนะครับ โอเค สร้างเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ก็จะ test นะครับเห็นไหมครับ กดขึ้นนะครับ ถ้าว่าต่อรางแค่ชั้นเดียวนะครับ ก็จะขึ้นได้แค่ชั้นเดียวนะครับ เพื่อนๆครับ พอลงก็กดลงนี้นะครับผม อันนี้นะครับเป็นกลไก basic นะครับของลิฟต์นะครับผม เดี๋ยวจะมีนะครับ option นะครับผมก็ไอ้เจ้า ตัวรีโมทลิฟต์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้จะเป็น ลิฟต์นะครับ display นะครับ คือหน้าจอลิฟต์นะครับ บอกชั้นว่าเราอยู่ชั้นไหนนะครับเพื่อนๆครับ โอเค นี่ผมก็ไปหาเปลือกหอยมาแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ผมตัดข้ามเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับเพื่อนๆครับ โอเค เราได้เปลือกหอยแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างนะครับ ไอ้เจ้าหน้าจอ display นะครับเพื่อนๆครับ สร้างไปเลย โอเค นั่นมันติดได้เฉพาะข้างๆนะข้างหน้ามันติดไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะติดข้างๆนะครับเพื่อนๆ ข้างไหนดีเนาะ ก็น่าจะติดข้างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเบอร์1นะครับเพื่อนๆครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมเอาออกดีกว่านะครับ เอาไว้ติดข้างในดีกว่าครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอทุบออกก่อนนะครับผม โอเค ถ้าเราสร้างนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างไอ้เจ้า รีโมทลิฟต์นะครับเพื่อนๆครับ หลักการทำงานของเขานะครับ เมื่อเราอยู่ชั้นไหนนะครับ ถ้าเรากดรีโมทลิฟต์นะครับ ลิฟต์จะไปชั้นนั้นนะครับเพื่อนๆครับ วางไปเลย ปุ๊บปุ๊บ ชึบ ได้ยินเสียงไหมครับเพื่อนๆ ก็รีโมทลิฟต์นะครับ มันจะมีเสียงแกะแกะแกะนะครับ ถ้าว่าอยู่ชั้นนั้นๆแล้วนะครับเพื่อนๆครับ กดไปมันก็ fail ครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ โอเค ปั๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเราอยู่ชั้นนี้นะครับผม โอเค ผมจะเอาลิฟต์ขึ้นไปชั้นบนนะครับผม เราก็จะลองใช้รีโมทลิฟต์ดูนะครับ ขึ้นมาแล้ว โอเค ผมจะกระโดดลงนะครับผม ก็ใช้รีโมทลิฟต์นะครับ เรียกลิฟต์ปุ๊บ ได้ยินเสียงไหมครับเพื่อนๆ ลิฟต์ก็จะลงมานี้นะครับผม นี่นะครับเป็นรีโมทลิฟต์นะครับ ที่ผมก็คิดว่ามันสะดวกดีนะครับผมที่จะทำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราติดไอ้ display ไว้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นชั้น0นะครับเพื่อนๆครับ แปลกนะครับ ถ้ามันเป็นชั้น0ตอนแรกเป็นชั้น1นะครับเพื่อนๆ กดได้ไหมไม่ได้นะครับ คิดว่าจะเลือกชั้นได้นะครับผม ก็เลือกไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็ทุบทิ้งไปครับ เราก็มาติดข้างในครับผม ผมได้ปวดหัวกับที่เขาอัปเดตมาทีนะครับ อัปเดตทั้งทีนะครับ ผมว่าน่าจะอัปเดตให้มันดีๆไปเลยนะครับ แบบว่าสามารถเลือกชั้นได้อย่างเงี้ยครับผมจะ work มากๆเลยครับผม ถ้าเราสร้างบ้านสัก2ชั้น3ชั้นอย่างเงี้ยผมมันไม่มีความหมายเลยครับใช้ลิฟต์ตัวนี้ครับผม ผมก็เลยต้องมานะครับออกแบบนะครับกลไกนะครับในการใช้ลิฟต์นะครับเพื่อนๆไอ้ตุ่มกลางสีแดงๆนะครับสามารถกดหยุดได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับมันจะกดไม่ทันสิครับเพื่อนๆ โอเค อันนี้เป็นรางเหล็กนะครับ เอาไว้ต่อนะครับ ไปชั้นต่อไปนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เป็นรางนะครับ รางของลิฟต์นะครับเพื่อนๆครับ ว้าว ก็เจ๋งดีนะครับผมว่านะครับ ของใหม่ๆผมก็จะมารีวิวเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบนะครับ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม โอเค เรียกลิฟต์กลับมา ปึ๊บ โคตรเท่เลยครับเพื่อนๆ เราก็ขึ้น ผมขึ้นให้ดูนะครับ เป็นไงครับ บอกแล้วมันขึ้นสุดนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวลงให้ดูนะครับเพื่อนๆ ฟ้าบ ไม่จอดนะครับผม เลยไปเลย ผมลองกดตุ่มกลาง เห็นไหม มันไม่หยุดครับเพื่อนๆ มันกดไม่ทันนะครับผม ผมว่าน่าต้องเบิ้ลชั้นนะครับผม ถึงจะสามารถหยุดได้นะครับ หมายถึงว่า ไว้2บล็อก สร้างเพดานสูงๆครับ เดี๋ยวมาสร้างตัวลิฟต์กันก่อนนะครับผม ผมจะก่อไปเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวลิฟต์แล้วก็ไอ้เจ้ากลไกนะครับ เดี๋ยวมาเร่งความเร็วกันเลยครับไป โอเค เร่งไปเร่งไป วางปุ่มปุ๊บ โคตรเร็วเลยนะครับเพื่อนๆครับ ฟ้าบ สิ้นสุดแล้วครับ กลไกก็มีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เมื่อกี้นะครับผมขึ้นมาจากชั้น1นะครับ แล้วขึ้นไปถึงชั้น3นะครับ แล้วก็วางไอ้เจ้ารีโมทนะครับผม เอาไว้ตรงชั้น2นะครับผม พอเราขึ้นไปถึงชั้น3แล้วนะครับ ผมก็เอื้อมมือนะครับ มากดรีโมทชั้น2นะครับ ลิฟต์มันก็ลงมาชั้น2นะครับผม นี่เป็นอีกหนึ่งกลไกนะครับผม เดี๋ยวอันนี้จะกุเป็นห้องนะครับ เป็นห้องเก็บไว้นะครับผม เพื่อที่จะ ซ่อนนะครับ กลไกของเรานะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเป็นห้องลิฟต์อย่างเงี้ยครับ มันก็ซ่อนได้ครับผม โอเค ดูกันยาวๆนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม ตรงนี้เอาเป็นประตูดีไหม เดี๋ยวต้องลองออกแบบไปเรื่อยๆนะครับ แต่กลไกก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ ปิดประตูโคตรเท่นะครับ minimap นะครับที่ผมเคยเกริ่นไว้นะครับว่าจะให้มาเล่นด้วยกันนะครับก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆเพื่อนก็รอไว้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็มีเกมมาใหม่ๆนะครับผมก็จะเล่น ARK นะครับเอาชีวิตรอดนะครับผมลงเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเรามา test นะครับกลไกกันเลยดีกว่าอันดับแรกกดขึ้นฟ้าบเห็นไหมครับมาชั้น3นะครับ ถ้าเราอยากลงมาชั้น2นะครับเราก็กดพึบตรงนี้นะครับผม ลงมาชั้น2แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่คือกลไกนะครับผม กลไกรีโมทลิฟต์นะครับผมอันนี้ก็ ลงไปชั้น1ก็กดธรรมดาเลยครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับมันจะ จำกัดนะครับแค่3ชั้นเท่านั้นนะครับ ถ้าสูงๆนะครับเดี๋ยวผมนะครับต้องไปออกแบบใหม่นะครับผมอันนี้เอามาลงนะครับเพื่อเป็นแนวทางก่อนนะครับผมยังไม่สำเร็จ 100% นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะ สร้างเป็นโครงสร้างนะครับเป็นคล้ายๆตึกนะครับจำลองตึกไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ก็สร้างไปเลยตรงนี้ก็ปิดไว้นะครับผม ข้างๆนี่ก็ถือว่าเป็นตึกไปนะครับผม เป็นตึกนะครับผม ตรงนี้ก็ปิดไปเลย ปิดเป็นประตูนะครับเพื่อนๆ โอเคตึกผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใส่ประตูปุ๊บ คิดว่าเป็นแบบจำลองเล็กๆนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าว่าอยากจะทำใหญ่ๆก็ยกอันนี้นะครับไปใส่ตึกแบบใหญ่ๆไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ เปิดประตูฟึบแล้วก็ กดลิฟต์ ขึ้น เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นไป ชั้นบนสุดนะครับแล้วก็ ลงมาชั้น2กดปึ๊บ นี้จะลงมาชั้น2แล้วครับเพื่อนๆครับ เจ๋งเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆถ้าว่าจะลงมาชั้นล่างก็กดลูกศรลงข้างล่างเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ กดลงข้างล่างเลยปั๊บเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม กลไกของเรานะครับก็จะไม่ยากนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ สงสัยตรงไหนนะครับผมกด คอมเมนต์คุยกันได้นะครับถ้าว่ามีความคิดเห็นดีๆก็กดคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเพื่อนๆครับ ว้าว เดี๋ยวผมนะครับจะสร้างเป็นโครงสร้างนะครับไปเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะเร่งความเร็วคลิปวิดีโอขึ้นครับ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นอันเสียเวลานะครับ เร่งไปเลย ไม้หมดนะครับผม หาไม้ก่อน โอเค ผมเร่งวิดีโอไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ก็สร้างนะครับ โครงสร้างไปเลยนะครับผม ฟ้าบ ฟ้าบ ปลาฉลามมันกัดแพผมครับเพื่อนๆ ต้องฆ่ามันก่อนครับเพื่อนๆ โอ้ มันชอบแทะแพครับ นี่ตายหาซะครับ เป็นไงล่ะ นอนแอ่งแมงนะครับเพื่อนๆครับ น่าโมโหนะครับ สร้างๆอยู่นะครับ ชอบกัดแพเรานะครับเพื่อนๆครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค เมื่อกี้ผมทุบทิ้งไปนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเร่งความเร็ววิดีโอไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อที่จะไม่เป็นอันเสียเวลากับเพื่อนๆด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอสร้างตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เร่งกันไปเลยครับผม เห็นไหมครับ เป็นรูปแบบตึกนะครับ เล็กๆนะครับผม ข้างในก็เข้าได้ปกตินะครับ ฟ้าบกดขึ้นพื้บ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ก็กดลงปกตินะครับ ฟ้าบ กลไกเราก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ กลไกไม่มีอะไรมากครับผม ของลิฟต์นะครับเพื่อนๆครับ ว้าว นี่กดลงไปอีกหนึ่งชั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปสร้างโครงสร้างมันให้เสร็จๆสับๆกันเลยดีกว่าเพื่อนๆครับไป ตอนนี้โครงสร้างเราก็ได้เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองตีกรอบไปเลยนะครับเพื่อนๆ ให้คล้ายๆเป็นคล้ายๆตึกไปเลยนะครับผม โอเค ข้างๆนะครับผมก็จะล้อมนะครับเป็น รั้วนะครับผม รั้วบ้านนะครับผม ไปเลย สร้างไปเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วตรงนี้เลยนะครับผม ฟับ โอเค นี่ก็สร้างตึกเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เท่เลยใช่ไหมนะครับ ผมให้ขึ้นไปดูข้างบนให้นะครับผม ผม โอเค บ้านเราก็มีอะไรมากแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าว่าคลิปสนุกนะครับ กดไลค์นะครับผม ถ้าว่ามีอะไรติดขัดนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ คลิปนี้นะครับผมขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับผม ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ